ครับเวลาหนึ่งทุ่ม ห้านาที ช่วงค่ำคืนหมดแสงแดดไปแล้ว ครับ ก็ แบตเตอรี่ ชิโนโพลีร้อยแอมป์ ขนานด้วย แบตเตอรี่ยี่สิบแอมป์ โวลต์ก็ หนึ่งทุ่มก็อยู่ที่ สิบสามจุด หนึ่ง ครับ นี่ก็เป็นความแสงสว่างของ แผงสามร้อยยี่สิบวัตต์ที่ชาร์จเข้าไว้ ใช้งานช่วง กลางคืน เหลือ สิบสามจุดหนึ่ง โวลต์ ครับนี่นะครับนี่อีกสองหลอด และทางโน้นก็ค่อนข้าง สว่าง ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยนะครับไฟแสงสว่างครับ นี่หนึ่งหลอด นี่นะครับ ไม่ได้ใช้แสงสว่างเลย ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ นี่ใช้เป็นแสง สว่างอย่างเดียวโหลดไม่มากนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าสิ้นแสง พระอาทิตย์ไปแล้ว เวลาประมาณทุ่มกว่าๆอันนี้ จ่ายจากแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ มือสอง ดูซิว่าโหลดเท่าไหร่โหลดรวมเลยนะครับ ไปที่ ดี ซี ครับ โหลดหลายอย่างนะครับหลอดไฟ แสงสว่างก็จะเป็น เจ็ดวัตต์เจ็ดวัตต์สามหลอดแล้วก็ ไฟสปอตไลท์สิบวัตต์ กับหนึ่ง หนึ่งดวง โหลดก็จะเป็น สองจุดสี่ห้า ทั้งหมดนะครับ สองจุดสี่ห้า อันนี้ไปเส้นนี้ไปกล้องหนึ่งตัวนะครับกินเท่าไหร่กล้องกินเท่าไหร่ กล้อง กล้องกิน ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ ครับ เป็นศูนย์ครับ ครับ zero ใหม่เล่น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง กินน้อยมากนะครับ อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน ก็จะกินเป็นระยะนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสาม ครับ เส้นนี้ เส้นนี้สองหลอดนี่นะครับ เดี๋ยวตั้งเวลาไว้ที่ห้าทุ่มนะครับ ลองปิดนะครับ ปิดครับ อ่า เปิด ครับ ลองมาดูว่าสองหลอด สองหลอดนั้นสปอตไลท์สิบวัตต์ หลอด Apple Green ข้างล่างนั้นเจ็ดวัตต์เป็นสิบเจ็ดวัตต์กินเท่าไหร่ ศูนย์จุดเจ็ด สิบเจ็ดวัตต์กินไป ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา เอาสปอตไลท์ออกนะครับ ว่ามันจะกินเท่าไหร่ เอาหลอดเดียวของ Apple Green เจ็ดวัตต์นะครับ ครับ ตัดสปอตไลท์สิบวัตต์ออกไปแล้วนะครับ ก็มาดู อะไรเนี่ย เปิดไฟแป๊บนึง อ่า อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ หลอดเดียว ศูนย์จุดสามเจ็ด ครับ เปิด ทั้งข้างบน สิบ วัตต์ ข้างล่าง เจ็ด วัตต์ ข้างล่างหลอด Apple Green สองหลอด ศูนย์จุดเจ็ด ถือว่ากินน้อยมากนะครับ หลอดละสาม ศูนย์จุดสาม กว่าๆครับ ก็โวลต์ก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับ แบต หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ ขนานกัน หนึ่งร้อย แอมป์ กับ ยี่สิบ แอมป์ แบตมือสองนะครับ อ่า มาดู เราเตอร์ใส่ซิม stand standby ตลอดเวลาเลยว่ากินกระแสเท่าไหร่ กระแสของ แบตเท่าไหร่เส้นนี้นะครับ ศูนย์จุดยี่สิบสอง ศูนย์จุดยี่สิบ กินน้อยมาก เปิด เป็นปีๆแล้ว ครับนี่นะครับ นี้เจ็ดวัตต์ ตรงใต้บันไดนู้นเจ็ดวัตต์กับสิบวัตต์ ตรงนู้น ก็เจ็ดวัตต์ ครับ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเป็นไฟของ โซล่าเซลล์ เก็บบรรจุไว้ในแบตเตอรี่ ครับหลอดในครัวอีกหนึ่งหลอดนะครับ พามาดูหลอดไฟของ Apple Green ดี ซี สิบสอง โวลต์ถึง แปดสิบห้า โวลต์นะครับ ระบุไว้ที่ เจ็ด วัตต์ ก็จะเขียนไว้ว่า ระบุตรงนี้ห้ามใช้กับไฟบ้านนะครับ อันนี้ซื้อเดือนพฤษภา สองพันยี่สิบ อันนี้ สองพันยี่สิบสาม มีนาเมษาพฤษภาอีกสองเดือนครบสามปีนะครับที่ใช้มานี่นะครับ เปิดตั้งแต่ หกโมงเช้า อันนี้ปิดห้าทุ่ม จะเข้าสามปี ครับจะเข้าสามปี ถ้าอยู่ กลางนากลางไร่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้อากาศเย็นสบาย แต่ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ ต่างจังหวัดอากาศก็ อยู่กลางไร่กลางนาก็อากาศก็ค่อนข้างเย็นสบายนะไม่ต้องใช้ พัดลมอะไรนี่ก็สบายเลยประหยัดได้เยอะ ครับระบุว่าเป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ หลอดละร้อย พร้อมส่งไม่ถึงร้อยสามสิบร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้าบาท อันนี้หลอด ซื้อมาไล่เรียกกันห่างกันไม่กี่ซื้ออันนี้ก่อน ครับขาดเรียบร้อยครับ ขาดก็เลยมา ซื้อเป็น Apple Green ก็ยาวเลย นี่ ขาดครับ ระบุไว้ว่า สิบสองโวลต์แปดสิบห้าวัตต์เหมือนกัน ก็ เลยเปลี่ยนมาอันนี้เก้า เก้าสิบบาท ครับลองไปหาใช้กันดูนะครับถ้าเป็น ดี ซี สิบสองโวลต์ถึงแปดสิบห้าโวลต์ เป็นไฟกระแสตรง ใช้ได้เลยจะเป็น สิบสองโวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์ สี่สิบแปดโวลต์ ถึง แปดสิบห้าโวลต์ อันนี้เขาระบุไว้ว่า สิบ สิบสองถึงแปดสิบห้าเหมือนกัน เก้าสิบ ตีถ้าร้อยสามสิบพร้อมส่ง เลือกหาได้ใช้นะครับ